ก็ต้องมาให้ไวให้มาให้ทันเวลา
ก็ต้องมาให้ไว เอาเปิดประตูมา
สวัสดีครับอาจารย์
ทำไมถึงมาช้าถึงแม้จะเป็นวิชา
ดอกไหม
ดอกไม้กระจายหมดแล้วถึงแม้จะเป็นวิชาที่เรียนกับคณะอื่นก็ช่างเถอะก็ต้องมาให้ตรงเวลา
ขอโทษครับอาจารย์
เดินไปดิเดิน เดี๋ยว ดอกไม้อ่ะ สวยดีนะ เอ้ยได้ไหมได้ไหม
แต่ซีนนี้คือ ผมชอบนะไม่
ชอบปะ
คือไม่ได้พูดเยอะครับผมแต่แบบ
แต่มันเป็นสิ่งที่ดึงได้ดีมาก
มันดูแบบ วายุมันตอแหลครับ มันดูแบบ
ก็ไม่รู้อะลงจากรถตู้มาเสร็จปุ๊บก็ทำหน้าแบบ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าวายุอ่ะคือเป็นตัวละครที่แบบ สวยสวยสุดในเรื่องแล้วผมบอกเลย
จริงเหรอ
ครับ
ก็น้องเขาเป็นคนฮอตอะเนาะ
ไม่ใช่บาสนะฮะวายุนะฮะ
วายุวายุวายุบาสก็ฮอตฮอตไหมแม่ ฮอตอ่ะ
เอาอะไรมาฮอตก่อนครับ
ตอนเนี้ยเราสอง